สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ เรียกว่าวันนี้วันจันทร์ที่หนึ่งนะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเรียกเป็นวันแรกของเดือนสิงหาคม ถือว่าวันนี้ตลาดหุ้นว่าปรับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเรียกว่าดัชนีวันนี้ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสามจุดสองสี่ จุดนะครับ เพิ่มขึ้น สิบหกจุดแปดสาม จุด คิดเป็น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โห คึกคักเป็นอย่างยิ่งนะ เราเคยเห็นแบบว่า พันห้าร้อย ต่ำกว่า ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านนะ หรือว่าอยู่ไอเดีย ห้าหมื่น ล้านบวกๆวันนี้ เรียกว่าวันนี้วอลุ่มการซื้อขายนี่ว่า มากมายถึงเรียกว่าเทคกันถึง แปดหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบสี่จุดแปดสี่ ล้านบาท เรียกว่า หุ้นมาแบบนี้ วอลุ่มมาแบบนี้ หุ้นบวกแบบนี้ พรุ่งนี้ลุยตัวไหนดี ผมเชื่อว่านักลงทุนคงอยากจะทราบมุมมองนะจากกูรู เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับ ผู้อำนวยการฝ่าย วิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวมตลาดไทยวันนี้รวมถึง แนวโน้มครับใน วันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับ นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันนี้หุ้นไทยถือว่าบวกเกือบ สิบเจ็ด จุดนะครับ volume เนี่ยมากกว่า แปดหมื่น ล้านบาท แต่จากที่ว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมาเราเห็นว่าประมาณ สี่หมื่น เอ้ย ห้าหมื่น ล้าน หกหมื่น ล้าน วันนี้แบบว่าขึ้นมากว่า แปดหมื่น ล้านบาท วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับก็คงเป็นสถานการณ์ที่ตลาดเองเนี่ยนะครับกำลังคาดการณ์ว่าการเร่งคันเร่งนะครับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ ทางการสหรัฐเองเนี่ยน่าจะถึงจุดที่ต้องบอกว่า ในรอบของการประชุมที่ดอกเบี้ยระดับ เจ็ดสิบห้า basis point เนี่ยนะครับเป็นโซนที่เร่งตัวที่สุดแล้วนะครับแล้วก็สัญญาณตัวเงินเฟ้อที่เริ่ม น่าจะเข้าสู่จุดพีคเช่นกันนะครับก็ทำให้ตลาดเองเนี่ย เริ่มเห็นสัญญาณนะครับ ภาพของตัว bond yield ที่แผ่วลงมาบ้างแล้วก็ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงมา เป็นปัจจัยสนับสนุนนะครับการฟื้นตัวของตลาดแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงครับผม
ครับผมนะ volume มาแบบนี้นะครับ คุณกรภัทรมองว่า โอ้โห ถ้ามามาแบบนี้จะ ลุยตัวไหนดีครับ ในวันพรุ่งนี้หรือว่า sector ไหนเป็นที่แบบว่าน่าสนใจในจุดนี้ครับ
ตอนนี้ตลาดดูเหมือนจะเลือกพวก high growth นะครับหุ้นที่ ทิศทางกำไรเติบโตได้นะครับ valuation เองถูกกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็แรงกดดันในเรื่องตัว bond yield ลดระดับลงมานะครับ เพราะฉะนั้นธีมของการลงทุนตอนนี้ก็ ต้องบอกว่า ไปในภาษาพวกหุ้นเทคโนโลยีหุ้น high growth นะครับพวกอย่าง เค ซี อี นะครับ Digital Tech Consult อย่างตัว บี เอ นะครับ ไอ ไอ จี นะครับรวมไปถึงพวก ธุรกิจ เอ เอ็ม ซี อย่างตัว เจ เอ็ม ที ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับประสานกับพวกหุ้นที่ ราคาลงมาเยอะนะครับกำไรยังเติบโตได้ดีอย่างตัวติดล้อนะครับซิงเกอร์เจมานะครับก็เป็นอะไรที่น่าจะมีโอกาส outperform ต่อครับผม
ครับผม top pick นะฮะในส่วนของเดือนสิงหาคมนี้ในส่วนของมุมมองของคุณกรภัทรเองนี่มองอย่างไรครับอยู่นี้ครับ
ครับในเดือนสิงหาคมเราก็เลือกหุ้นที่เอ่อ ต้องบอกว่าทิศทางกำไรเติบโตดีในไตรมาสสองและไตรมาสสามน่าจะดีต่อเนื่องด้วยนะครับเข้ามาในพอร์ตมากขึ้นนะครับก็จะมีหุ้นอย่างตัว High Growth อย่าง เจ เอ็ม ที ซัตเต้นะครับติดล้อ เค ซี อี นะครับเป็นตัวที่ยืนพื้นในพอร์ต ก็ประสานกับตัวที่เราเลือกเข้ามาใหม่อย่างตัว Digital Tech Consult อย่าง บี เอส ไอ จี นะครับก็เป็นหุ้นที่น่าจะเป็น outperform ครับผม
ครับผมกรอบความเคลื่อนไหวของดัชนีในวันพรุ่งนี้เองคุณกรภัทรได้มองอย่างไรครับในจุดนี้ครับ
ครับ แนวต้านก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้า จุดนะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ครับวันพรุ่งนี้ครับ
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากเลยครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินเรียกว่ามา ให้มุมมองในถึงแนวโน้มในวันพรุ่งนี้กันไปแล้วรวมถึง top pick หรือว่าหุ้นเด่นนะในส่วนของโนมูระเองเขา มองกันหลากหลายตัวจุดนี้ผมเชื่อว่านักลงทุนฟังแล้วจะคงใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจนะครับในการซื้อขายหุ้นในวันพรุ่งนี้อย่าได้มาต่อสายมาพูดคุยอีกหนึ่งกูรูอีกหนึ่งท่านนั่นคือคุณพเดิมภพสงเคราะห์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ยวนต้านะครับจะมา ให้มุมมองในส่วนของวันนี้รวมถึงแนวโน้มในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ สวัสดีครับคุณพเดิมภพครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูครับวันนี้หุ้นบ้านเราต้องบอกว่าโอ้โหโวลุ่มมาจากไหนไม่รู้ไม่ได้ว่ามากกว่า แปดหมื่น ล้านบาทวันนี้ คุณพเดิมภพมองตลาดหุ้นไทยอย่างไรครับวันนี้ครับ
ครับผมก็ถ้าดูความต่อเนื่อง ของอเมริกานะครับ นั่นคือ การขึ้นดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็มีเป้าหมายว่าน่าจะ ขึ้น เรียกได้ว่าช้าลงนะครับ เพราะว่าครั้งหน้าก็มีการคาดการณ์ว่าจะขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จุดสูงสุด ถ้าดูใน ซี เอ็ม อี Fed Watch นะครับ ก็อยู่แค่ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเทียบกับ ตัว dot plot ที่ ธนาคารกลางสหรัฐได้เคย mark ไว้ก็คือ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็หมายความว่า ทิศทางของ sentiment ของดอกเบี้ยนะครับ ในอเมริกาเนี่ย ตอนนี้ทุกคนเริ่ม เห็นฝั่งแล้ว นะครับ ถึงแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาก็คือการประกาศตัวเลข จี ดี พี ในวัน ศุกร์ต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ ติดลบนะครับ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบกับไตรมาสหนึ่งลบไป หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนก็ตีความในเชิงเทคนิคนะครับ ว่าเกิด recession นะครับ แต่หลังจากที่ทางคุณโจโรมโพเวล คุณเจเน็ตเยเลนนะครับ ซึ่งก็มาให้ประเด็นว่าอันนี้มันคือแค่เศรษฐกิจชะลอชะลอตัวนะครับ ไม่ได้ถดถอยนะทำให้ สามวันทำการก็คือวันพุธพฤหัสศุกร์นะครับ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างเด่นนะครับ สามวันทำการ นั้นก็เหมือนกับว่า sentiment จากต่างประเทศนะครับ มันส่งโยงมาที่ ทุกภูมิภาคนะครับ แล้วก็ประเทศไทย การที่ เมื่อวันพุธนะครับ มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจไทยประจำเดือนมิถุนายนของธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับปรากฏว่า ตัวเลขส่วนใหญ่ก็ปรับตัวได้ดีนะครับทุกภาคส่วนไม่ใช่เป็นตัวเลขของภาคการลงทุนภาคการผลิต ภาคการบริการนะครับแล้วก็ผลผลิตอุตสาหกรรมผลผลิตสินค้าเกษตรนะครับก็ปรับตัวขึ้น ได้ค่อนข้างเด่นชัดนะครับนั่นก็หมายความว่าโอกาสเราจะเห็น จี ดี พี ไทยไตรมาสที่ที่สองนะครับที่จะมีการประกาศกันในสิบห้าสิงหาคม น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งคาดว่าจะเพิ่มขึ้นมาสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้มันก็ส่งผลในภาพใหญ่นะครับทำให้ตัวอินเด็กซ์บ้านเรานั้นปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างเด่นนะครับโดยเฉพาะหุ้นที่ได้ประโยชน์จากฝั่งของต่างประเทศก็คือทิศทางของ เงินเฟ้อและดอกเบี้ยที่น่าจะเริ่มถึงจุดที่สูงที่สุดไปแล้วนะครับนั่นคือกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มเช่าซื้อกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับทั้งสามกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่าเป็น Market Cap ขนาดใหญ่ด้วยนะครับอินเด็กซ์ก็เลยปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างดีในช่วงของวันนี้ครับ
ครับผมนะเรียกว่าวันนี้บวกเกือบ สิบเจ็ด จุดนะฮะแนวโน้มวันพรุ่งนี้คุณพเดิมภพมองดูแบบว่าแม่เห็นวอลุ่มมาแบบนี้หุ้นบวกในแบบนี้ต้องแบบว่ากลุ่มไหนอยู่ในเรดาร์ของคุณพเดิมภพสงเคราะห์ครับตรงนี้ครับ
หากก็ยังมีทิศทางผมยังมองว่ายังปรับตัวขึ้นได้นะครับแต่ให้ดูแนวต้านประมาณหนึ่งหกสองศูนย์เป็นนัยสำคัญนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่าถ้าผ่านได้ก็หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับแต่ว่าถ้าในเชิงของกลุ่มนะครับผมจะมองว่ากลุ่มการเก็งกำไรเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเล่นธีมในเรื่องของ ไซเคิลของดอกเบี้ยนะครับของอเมริกาที่ถึงจุดสูงสุดไปแล้วนะครับและทำให้พันธบัตรของอเมริการวมของไทยด้วยนะครับมีแรงซื้อเข้ามา บอนด์ยิลด์ก็ปรับตัวลดลงนะครับซึ่งก็คงจะชี้ไปที่กลุ่มของการของการเก็งกำไรก็คือกลุ่มโรงไฟฟ้ากลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็กลุ่ม การเงินก็คือกลุ่ม เช่าซื้อนะครับที่ปรับตัวได้ดีแต่ก็ตามนะครับผมคิดว่าหลังจากนั้นก็คือในช่วงของ วันที่สิบห้าก็คือใกล้ๆจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจไทยประจำไตรมาสที่สองเนี่ย ผมคิดว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์ซึ่งวันนี้เป็นกลุ่มที่ไม่โดดเด่นนะคือปรับลดลง นะครับแต่ว่าได้เป็นการทยอยซื้อสะสมนะเพื่อเป็นการคาดการณ์เศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สองที่น่าจะออกมาดีเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจและสรุปก็คือว่า คงต้องเลือกเอานะครับท่านชอบแบบไหนสายบู๊นะครับก็เป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เช่าซื้อแล้วก็ลงลงไฟฟ้านะครับส่วนสายบุญนะครับก็คือรอซื้อเมื่ออ่อนตัวแล้วก็หวังว่า กลางเดือนนี้ทิศทางของเศรษฐกิจไทยจะเริ่มฟื้นตัวเนี่ยก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์ครับ
ครับผมนะรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพเดิมภพสงเคราะห์มากนะครับที่มาให้หุ้นทั้งสายบุสายบูและสายบุญในจุดนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม นะนั่นคือมุมมองของคุณพเดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าเรียกว่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรายการกล้วยหอมกับกูรูเรียกว่าได้ฟังสองมุมมองนะจาก สองกูรูสองค่ายนะทั้งจากโนมุระพัฒนสินแล้วก็จากหลักทรัพย์หยวนต้าวันนี้ผมเชื่อว่าคงจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจซื้อขายหุ้นนะเรียกว่าในวันพรุ่งนี้นะเพื่อจะใช้ ในส่วนในการการเรียกพิชิตหมากเกมหุ้นนะครับในจุดนี้